มีข้อสงสัยครับพี่น้องนะเพื่อนเราสงสัยแห้งๆครับเพื่อนเราไปคุยกับเพื่อนเพื่อนบอกว่าวิธีการที่ทำให้น้ำหนักลดลงนะครับ นุ่มมากพี่น้องนุ่มหอมครับกลมกล่อมครับ สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้มาพบกับบ่าวป้อมอีกเช่นเคยครับพี่น้องนะครับมื้อนี้บ่าวป้อมมาพร้อมเมนูสุดพิเศษครับนะครับเมนู อั๋วครับ อั๋วยัดกบทอดครับพี่น้องจังซี่เลยครับนะครับกบตัวใหญ่ๆนะครับเครื่องแน่นๆครับพี่น้องนะครับมาดูวัตถุดิบนะครับนะครับกบนะครับกบบ่าวป้อมนะครับตัวนี้ ล้างนะครับตัดขาตัดเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนด้านนี้นะครับอันนี้คือจะเป็นกบนะครับที่บ่าวป้อมสับไว้เรียบร้อยนะครับสับละเอียดนะครับเหลือเครื่องในไว้นิดหน่อยครับ แล้วก็จะมีเครื่องปรุงครับ อาจจะมีน้ำปลา ข่า ชูรส น้ำปลาร้า พริก ตะไคร้ หอมแดง ใบมะกรูดแล้วก็พริกแกงครับพี่น้อง ในส่วนของข่านะครับตะไคร้นะครับพริกแกงใบมะกรูดบ่าวป้อมตัดแล้วก็ซอยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมที่จะดำเนินการว่าจะมาทำให้พี่น้องดูกลัวมันสีนานโพดครับพี่น้องทีนี้มาดูวิธีการทำกับบ่าวป้อมด้วยครับ อันดับแรกเลยครับพี่น้องนะครับบ่าวป้อมมาซีใส่นะครับกบลงไปก่อนนะครับกบนี่บ่าวป้อมซับมาเรียบร้อยแล้วด้วยครับนะครับส่วนเครื่องในนะครับบ่าวป้อมบริซับด้วยครับ ใส่ลงไปครับแล้วทีนี้นะครับบ่าวป้อมก็จะใส่นะครับ น้ำปลาครับ น้ำปลา2 ช้อนครับ แล้วก็ อันนี้ข่านะครับข่าตำเรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้องนะครับเบิดถ้วยนี่แหละครับมันยังนัวครับ นี่ชูรสนะครับชูรสก็ ประมาณเท่านี้นะครับ ตามด้วยพริกตำครับพี่น้อง แล้วก็ตะไคร้ครับ หอมแดงซอยครับ ใบมะกรูดซอยครับ พริกแกงครับพี่น้อง แล้วก็น้ำปลาร้าครับน้ำปลาร้าบ่าวป้อมใส่2ช้อนก่อนครับ แต่ถ้าพี่น้องมักนัวแหงก็ใส่ หลายๆก็เลยได้ครับ ทีนี้นะครับหลังจากที่เรานะครับใส่ส่วนผสมทุกอย่างนะครับลงไปในกบสับเราเรียบร้อยแล้วก็จะคลุนครับพี่น้องคลุนคนๆก่อนครับ แต่ถ้าพี่น้องคนไหนนะครับอยากให้เข้าเนื้อก็สามารถเอาไปตำได้ด้วยครับ พี่น้องดูว่าเข้าที่เรียบร้อยนะครับทีนี้ กบนะครับพี่น้องที่ทำไว้เรียบร้อยนะครับเราก็จะมายัดไส้นะครับ จะเห็นว่านะครับมันยัดได้ทางเทิงนะครับทางใต้มันสิยัดบ่ได้พี่น้อง ครับยัดลงไปครับ นะครับอันนี้คือโฉมหน้านะครับหลังจากยัดเสร็จเรียบร้อยนะครับพี่น้องเห็นป่ะครับอุดมสมบูรณ์ครับพี่น้องนะครับนะครับ ทำอย่างนี้นะครับจนครบทุกตัวครับพี่น้อง เห็นบ่ครับกบบ่าวป้อมเลี้ยงเองครับ โอ้สะดวกง่ายครับ นะครับ ทีนี้บ่าวป้อมนะครับจะเอากบนะครับ ลงแหวกว่ายนะครับในกระทะนะครับตัวที่หนึ่งครับลงไปนะครับ ตัวที่สองครับ แล้วก็ตัวที่สามครับ ตัวที่สี่ โอ้เป็นไงครับพี่น้อง หอมๆครับว้าว นะครับ เสร็จแล้วทีนี้ก็รอสุกด้วยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องเมนูอั๋วยัดกบทอดครับพี่น้องนะครับหรือพี่น้องซีเอิญ กบยัดอั๋วก็ได้ครับพี่น้องบ่าวป้อมไปทอดมาเรียบร้อยครับหอมๆครับสุดยอดจังซี่เลยครับพี่น้องนะครับ สุดเด็ดครับสุดเด็ดนะครับ เมนูนี้ใครๆก็ทำได้ครับพี่น้องนะครับวิธีการง่ายนิดเดียวครับพี่น้องดูในขั้นตอนวิธีการทำได้เลยครับพี่น้องอย่าลืมนะครับถ้าชอบนะครับถ้ารักการทำอาหารการกินแบบบ่าวป้อมกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้องกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆนะครับเมนูเด็ดๆต่อไปครับพี่น้อง สำหรับวันนี้นะครับบ่าวป้อมก็จะมีเรื่องสนุกๆมาเว่ากันพี่น้องฟังครับพี่น้อง เรื่องคือเรื่อง ลดความอ้วนครับพี่น้อง มีนักเรียนหญิงนะครับ นางหนึ่งครับ เพื่อนก็มีข้อสงสัยครับพี่น้องนะเพื่อนเราสงสัยแห้งๆครับ เพื่อนเลยไปคุยกับเพื่อน เพื่อนบอกว่าวิธีการที่ทำให้น้ำหนักลดลงนะครับ คืองดแป้งครับพี่น้อง อ๋อ งดแป้ง พี่น้องลองไปดูนะครับ ว่างดลดแป้งเนี่ยจะช่วยให้น้ำหนักลดได้จริงหรือเปล่า ทีนี้ น้องเขาก็สงสัยครับว่าเขาลดแป้งนะครับเขาไม่ทาแป้งมา3 เดือนแล้วครับ พี่น้อง น้ำหนักก็ยังไม่ลดครับ สงสัยต้องน้องเขาก็เลยบอกว่า สงสัยต้องลดงดลิปสติกด้วยครับพี่น้อง น่าถึงจะน้ำหนักลดนะครับ <laughs> แต่เนี่ยครับผมยกตัวอย่างครับ ง่ายๆครับพี่น้อง ถ้าคุยบทชัดเจนนะครับกับไผ่นะครับ ก็จะเกิดความหมายที่คลาดเคลื่อนนะครับ แบบกรณีนี้เห็นไหมครับ งดแป้งสามารถลดน้ำหนักได้ แต่ไม่รู้ว่าแป้งมาจากอาหารนะครับ ไม่ใช่ว่าแป้งที่ทาตัวนะครับ พี่น้อง พี่น้องก็อย่าไปหาเฮ็ดนะครับ งดทาแป้ง3 เดือนนะครับ น้ำหนักอาจจะไม่ลดนะครับ พี่น้อง และอาจจะไม่มีใครเดินใกล้ด้วยครับ พี่น้อง ว้าวนัวหัวม้วนเรียบร้อยแล้วครับ พี่น้อง มาซิมนะครับ อั๋วยัดกบทอดกับบ่าวป้อมครับ พี่น้อง ว้าวนี่ ครับ พี่น้อง ตัวใหญ่ๆครับพี่น้องนะครับแซ่บๆครับ คำแรกครับพี่น้องป้อนพี่น้องกันนะครับ จิ้มกับซอสพริกก็ได้ครับพี่น้องแซ่บๆครับ โอ้สุดยอดพี่น้องแซ่บ โอ้ยลืมพี่น้องขออภัยครับป้อนพี่น้องก่อนนะครับนะอ้ำๆครับพี่น้อง แซ่บๆครับ แหมอร่อยลืมต้องขออภัยหลายๆครับ จิ้มกับซอสครับ รสชาติสุดยอดเลยครับพี่น้อง เมนูเด็ดครับ กินกับซอสพริกก็แซ่บครับ ข้าวเหนียวก็คักครับ ห่อไส้ครับเต็มท้องครับ นี่ครับพี่น้อง แซ่บๆครับ ขากบก็แซ่บด้วยครับ แซ่บเบิดโตเลยพี่น้องนัวครับ นี่ครับเน้นๆเลยครับเครื่องเต็มๆเลยครับ นี่ครับ สุดยอดเลยครับ อันนี้กบบ่าวป้อมเลี้ยงเองครับพี่น้องตัวมันเลยใหญ่เนี่ยจักหน่อยครับ ในเมื่อกบมันตัวใหญ่เขาก็สิกินแบบใหญ่ๆนี่แหละครับ สุดยอดครับ นี่ครับพี่น้อง โอ้มันใหญ่โพดพี่น้องกัดเอาดีกว่า นี่พี่น้องครับ เต็มๆครับเข้มข้นครับแซ่บๆครับ ใส่กระแซบครับพี่น้อง ขากระแซบครับ สุดยอดอย่างนี้เลยครับพี่น้อง กบตัวใหญ่ๆครับ ยัดใส่ตัวแน่นๆครับแซ่บหลายครับพี่น้อง พี่น้องอย่าลืมนะครับ ถ้าชอบนะครับการทำอาหารการกินแบบบ่าวป้อมนะครับ กดไลค์กดแชร์ครับพี่น้องแล้วครับอย่าลืมนะครับกดติดตามกดกระดิ่งให้กำลังใจบ่าวป้อมนำครับ หิวเมื่อไหร่ดูบ่าวป้อมนะครับ เราจะไม่หิวครับเราจะมีเมนูหลายๆครับมาปันพี่น้องกิน สำหรับคลิปนี้นะครับบ่าวป้อมก็ขอขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านหลายๆด้วยครับที่ติดตามรับชมบ่าวป้อมนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปด้วยครับและอย่าลืมนะครับขอให้พี่น้องทุกท่านโชคดีมีชัยนะครับเห็นอย่างกับเฮงๆปังๆครับบ๊ายบายครับ